อ่ะสักเอ้ยครูเป็นคนขี้ลืม
เดี๋ยวเดี๋ยว อันแรกขึ้นต้นด้วยพระเจ้าอันหลังต้องลงท้ายด้วยพระเยซู
อ่า สรรเสริญขอบคุณอธิษฐานเผื่อ คนอื่นอธิษฐานเผื่อตนเอง แล้วก็
ในอันอันแรกอะจะในนามพระในนามอันแรกจะในนามพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่ถ้าถ้าอธิษฐานเสร็จก็จะเป็น
มันก็ได้แต่ตั้งกล้อง
อัดไปแล้ว
ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าโอเค
อัดได้ชีพหาย
อัดไปแล้ว
เออแล้วก็จบท้ายด้วยในพระนามพระเยซูคริสต์
เพื่อ เพื่อไว้เป็น title title ตอนจบ
เจ้านะคะ ขอบคุณค่ะ
scene ที่หนึ่งทับหนึ่งพร้อมสามสอง
อันสุดท้ายเลยก็ อันสุดท้าย
หนึ่ง action
อ่ะขอบคุณค่ะเออ <laughs> อ๋อ sorry ค่ะ
พร้อม action
อ่ะสวัสดีค่ะก็วันนี้จะมาสอนเรื่องการอธิษฐานนะคะอ่า ข้อหนึ่งก็ไม่ยากเลยนะคะเพียงแค่เรากระโดดโลดเต้นค่ะสรรเสริญพระเจ้าอย่างที่เราเนี่ยมีจิตใจที่จะสรรเสริญพระเจ้านะคะข้อสอง ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ ทุกๆเรื่องที่พระเจ้าทรงทำให้ที่เราได้ผ่านประสบการณ์จากพระเจ้ามา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยไม่มีท่าทางไม่มีตัวอย่างเลยเหรอ เฮ้ยทำตัวอย่างพูดแล้วมันมันไม่เห็นภาพเว้ยเราต้องมีตัวอย่างให้ด้วย
อ๋อ เอาเหรอคะ เอาเหรอคะ
เอาใหม่เอาใหม่เริ่มเริ่มเริ่มใหม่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 
เอาเริ่มใหม่
เออไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่าเกี่ยวกับการอธิษฐานนะคะว่าอธิษฐานเนี่ยต้องควรทำยังไงอะไรอย่างไงนะคะก็ ข้อหนึ่งไม่ยากเลยค่ะ เพียงแค่สรรเสริญพระเจ้ากระโดดโลดเต้นไป มา เพียงแค่นี้เราก็จะรู้สึกได้สัมผัสถึงพระเจ้าโอ้ทุกอนุ รูขุมขนเลยค่ะ ข้อที่สองขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระเจ้าทรงทำให้เรานะคะเพียงแค่ยกมือแล้วก็ขอบคุณพระเจ้า ข้อที่สามอธิษฐานเผื่อผู้อื่นค่ะ เห็นผู้อื่นเขา มีทุกข์ใจลำบากใจเราก็ต้องอธิษฐานเผื่อเขา ข้อที่สี่ อธิษฐานเผื่อตนเองเราไม่สบายใจอะไรหรือทุกข์ใจอะไรให้อธิษฐานกับพระเจ้านะคะข้อที่ห้า อืมข้อที่ห้าก็ไม่ยากเหมือนกันนะคะ เพียงแค่ จบท้ายด้วยคำว่า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนค่ะขอบคุณนะคะสำหรับที่ทุกคนที่ชมรายการขอบคุณมากค่ะขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
รายการอะไรวะ
รายการที่อะไรอ่ะ
เออเดรายการอะไรวะ
อืม เออจำชื่อรายการไม่ได้นะคะเดี๋ยว
เออ กูกูนาดะ Channel
อ่าค่ะก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับ ที่ทุกคนที่ได้ชมนะคะขอบคุณค่ะ
มึงไม่พูดกับกูนาดะ Channel แล้ว
อากูดาดะ Channel ค่ะ
กูนาดะ
กูนาดะ
เออ Channel
Channel ค่ะ
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออ
บาย